สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ดรวิษณุพงษ์โพธิพิรุฬห์นะครับตอนนี้เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ภาควิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับหรือสาขารปศ คณะวิทยาการจัดการนะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นะครับ โอเคครับสำหรับรางวัลปีนี้ที่ผมได้รับนะครับคือรางวัลอาจารย์ตัวอย่างดีเด่นนะครับทางด้านการวิจัยและการนวัตกรรมอยู่ที่นี่มาสิบปีแล้วนะครับมีความประทับใจหลายอย่างมากกับมอนะครับต้องยอมรับว่ามอเนี่ยคือเป็น Frontier Research University นะฮะเป็นมหาลัยที่เป็นชั้นนำ ทางด้านการทำวิจัยเพราะฉะนั้น culture ในมอเนี่ยมันเอื้อมากเลยนะครับต่อเรื่องการทำวิจัยมีทรัพยากรที่เพียบพร้อมนะครับมีทุนวิจัยให้นะครับมีทรัพยากรอื่นๆให้นะครับแล้วก็ มีเพื่อนร่วมงานนะครับคือหันหน้าไปทางไหนเนี่ยนะครับทุกคนก็ก็ทำวิจัยกันหมดเพราะนั้นก็มันก็เลยเป็น culture ที่เอื้อนะฮะแล้วก็อำนวยต่อการทำวิจัยนะครับคิดว่าคงจะมีงานวิจัยหลายชิ้นนะครับที่เป็นสาเหตุทำให้ผมได้รับรางวัลในปีนี้นะครับอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของการตีพิมพ์นะครับในวารสารที่มีชื่อเสียงนะครับโดยเฉพาะใน Web of Science นะครับ อันนี้ก็คงเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าผลงานที่ผมรู้สึกภาคภูมิใจนะครับคือโครงการวิจัยนะครับที่ได้ทุนจากทางสกสวนะครับเมื่อประมาณสักสี่ปีที่แล้วนะครับตอนช่วงหลังโควิดนิดเดียวเองนะครับเป็นโครงการที่มีชื่อว่าราชการไทยไร้คอร์รัปชันนะครับแนวทางการแก้ปัญหาเรื่องของ การแจ้งเบาะแสการทุจริตนะครับในหน่วยงานภาครัฐนะครับซึ่งอันนี้เป็นงานวิจัยครั้งแรกนะครับที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับมีการเก็บกลุ่มตัวอย่างมากถึงเกือบเกือบ ห้าพัน คนนะครับคำถามวิจัยก็คือว่าตอนนี้นะครับคนที่อยู่ในภาครัฐเนี่ยนะครับมีการออกมาแจ้งเบาะแสการคอร์รัปชันหรือการทุจริตเนี่ยนะครับมากน้อยเพียงใดนะครับซึ่งงานนี้นะครับก็พยายามตอบโจทย์นั้นนะครับซึ่งหลังจากทำวิจัยเสร็จแล้วเนี่ยนะครับงานนี้ก็ถูกนำไปพูดคุยนะครับในที่ประชุมของรัฐสภานะครับเมื่อสักประมาณสองปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีการเอาไปเผยแพร่นะครับลงในสื่อต่างๆมากมายนะครับสื่อที่เป็นโซเชียลมีเดียนะครับรวมไปถึงสื่อกระแสหลักด้วยนะครับทำไมอาจารย์ถึงสนใจเรื่องนี้นะครับเนาะผมว่าส่วนใหญ่เวลาเราเริ่มทำวิจัยนะครับเรามักจะเริ่มจากเรื่องใกล้ตัวนะครับผมเองเคยทำงานอยู่ในภาครัฐมาก่อนนะครับก็เป็นสิ่งที่เคยประสบนะครับแล้วก็เห็นมาใกล้ตัวนะครับแล้วก็มองว่าถ้าเกิดประเทศของเราเนี่ยนะครับสามารถแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้เนี่ยนะครับประเทศไทยจะเจริญขึ้นอีกเยอะเลยนะครับแล้วก็แนวทางการแก้ไขปัญหาสำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของการแจ้งเบาะแสการทุจริตนะครับซึ่งก็เป็นเป็นหนึ่งในวิธีหลายๆอย่างนะครับในการแก้ปัญหาการคอร์รัปชันนะครับในภาพรวมนะครับงานวิจัยที่ผมทำนะครับคือผม ชอบทำเกี่ยวกับเรื่องของ Applied Psychology นะครับเป็นจิตวิทยาเชิงประยุกต์นะครับซึ่งผมเอาเลนส์การมองอันนี้นะครับมาประยุกต์ใช้กับการทำงานของข้าราชการในหน่วยงานภาครัฐนะครับพูดง่ายๆก็คือเอา Applied Psychology นะครับมาใช้กับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในหน่วยงานภาครัฐนะครับ หัวข้อที่ผมชอบทำนะครับคือเรื่องภาวะผู้นำนะครับ leadership แล้วก็เรื่องของการสร้างแรงจูงใจนะครับซึ่งก็เกี่ยวข้องกับเรื่องภาวะผู้นำนะครับแล้วก็เรื่องของการทุจริตนะครับในหน่วยงานภาครัฐนะครับหลักก็สามเรื่องนี้นะครับ เรื่องหนึ่งนะฮะที่มีความสำคัญมากนะครับในความสำเร็จในการทำวิจัยของผมนะครับก็คือการที่เรา collaborate กับคนอื่นนะครับการที่เราทำวิจัยคนเดียวเนี่ยนะครับคือถามว่ามีโอกาสสำเร็จไหมนะครับมันก็มีนะครับแต่มันคงจะช้าลงแล้วก็ทำได้ยากขึ้นเพราะฉะนั้นแนวทางสำคัญของผมนะครับก็คือการทำวิจัยร่วมกับคนอื่นนะครับอย่างยกตัวอย่างงานวิจัยเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเองก็ทำกับอาจารย์หลายมหาวิทยาลัยนะครับมีอาจารย์ที่จุฬานะครับมีอาจารย์ที่หอการค้านะครับซึ่งอาจารย์ที่หอการค้าเองก็ดูแลโดยตรงอยู่แล้วนะครับเรื่องการแก้ปัญหาการคอร์รัปชันนะครับมีทำกับเจ้าหน้าที่นะครับในหน่วยงานในภาครัฐนะครับแล้วก็มีอาจารย์ที่รามคำแหงนะครับเพราะก็เป็นการร่วมมือกันนะครับก็ ช่วยทำงานได้เร็วขึ้นนะครับหลายคนเนี่ยคิดว่าเรื่องการทำวิจัยเนี่ยนะครับไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเรียนการสอนนะครับจริงๆแล้วสองอย่างนี้มันมันควรจะไปคู่กันนะครับเวลาที่เราไปสอนหนังสือสอนหนังสือนักศึกษาเนี่ยนะครับเราเองก็หลายๆครั้งนะฮะได้คำถามท้าทายจากนักศึกษานะครับคำถามเหล่านี้เราสามารถเก็บเอามาเป็นโจทย์ในการทำวิจัยได้อันนั้นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เวลาที่เราทำวิจัยเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถเอาผลการวิจัยเนี่ยมาใช้เป็น case study นะครับในการสอนแล้วก็พูดคุยกับนักศึกษาในชั้นเรียนเพราะนั้นมันเป็นกระบวนการที่เป็น cycle นะครับกลับไปกลับมานะครับได้ input มาจากนักศึกษาส่วนหนึ่งนะครับแล้วเราก็เอาสิ่งเหล่านี้กลับมาใช้ในการสอนนักศึกษาเพราะนั้นสองอย่างนี้มันไปด้วยกันเสมอนะครับแล้วก็จากประสบการณ์ผมเนี่ยนะครับการที่เรามีโอกาสมาสอนหนังสือเนี่ยมันช่วยสร้างทำให้รู้สึกว่าเราภูมิใจกับงานของเราที่เราเอามาเล่าให้นักศึกษาฟังในชั้นเรียนนะครับสำหรับส่วนตัวผมนะฮะผม ผมไม่ค่อยชอบมองเรื่องอุปสรรคเท่าไหร่นะครับเนาะแต่ว่า ถ้าจะถามว่ามีอุปสรรคไหมนะก็มีเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องการทำวิจัยเกี่ยวกับการคอร์รัปชันนะครับ ก็ค่อนข้างมีความความยากนะครับในการเข้าถึงข้อมูลนะครับต้องยอมรับว่าผู้ตอบแบบสอบถามเองนะครับก็บางครั้งไม่ค่อยมีความเต็มใจนะครับที่จะให้คำตอบนะครับกับตัวผู้วิจัยเพราะนั้นก็ต้อง อาศัยทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับในการเข้าไปพูดคุยแล้วก็ในการพยายาม ensure นะครับว่าการที่เราไปเก็บข้อมูลมาเนี่ยนะครับข้อมูลจะเป็นความลับแล้วก็ผู้ตอบแบบสอบถามไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าข้อมูลจะหลุดไปนะครับงานผมเกือบทุกชิ้นเนี่ยเป็นการต่อยอดงานวิจัยของตัวเองนะครับใน ก่อนหน้าเสมอนะครับนอกจากการต่อยอดจากงานของตัวเองแล้วเนี่ยนะครับผมเองก็พยายามต่อยอดจากงานของของคนอื่นนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าไม่มีงานวิจัยไหนนะครับที่เริ่มจากศูนย์นะครับหรือว่า start from scratch นะครับงานทั้งหมด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคืองานที่เราเริ่มทำจาก ฐานจากงานของคนอื่นนะครับแล้วก็รวมถึงฐานงานของตัวเองด้วยนะเพราะนั้นก็ถือเป็นการต่อยอดงานตัวเองนะครับทำให้มันดีขึ้นนะครับตอบโจทย์การวิจัยมากขึ้นนะครับระเบียบวิธีการวิจัยมีความแม่นยำแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับคือทำให้มันดีกว่าเดิมนะครับจากอดีตที่ผ่านมานะครับเธอถ้าผมจะมีข้อความนะครับฝากไปบอกถึงเพื่อนๆนะครับแล้วก็น้องๆอาจารย์นะครับที่กำลังเริ่มทำวิจัยตอนนี้นะครับหรือเป็นอาจจะเป็นอาจารย์ใหม่นะครับที่เพิ่งมาทำงานที่มอนะครับผมมีข้อความอยากจะฝากไว้สัก สี่ห้าเรื่องนะครับเนาะเรื่องที่หนึ่งนะฮะที่ผมคิดว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับคือเรื่องการกำหนดเป้าหมายในการทำงานนะครับถ้าเราทำงานไปโดยที่เราไม่มีเป้าหมายนะครับมันก็เหมือนกับเรือที่ที่ไร้หางเสือนะฮะในแต่ละปีเนี่ยผมจะบอกตัวเองเลยนะครับว่าปีนี้ผมอยากจะมี paper นะครับบทความวิจัยเนี่ยสักประมาณกี่เรื่องนะครับ set goals เอาไว้นะครับตั้งแต่ตอนช่วงต้นปีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดตอนปลายปีทำไม่ได้ก็ไม่ต้องไปตกใจนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราพยายามเดินไปข้างหน้านะครับให้ใกล้กับเป้าของเราให้มากที่สุดนะครับยังดีกว่าการที่เราไม่มีเป้าเลยนะครับเนาะอันนั้นประการที่หนึ่งนะครับ ประการที่สองนะครับผมว่าสิ่งที่มีความสำคัญมากนะครับคือเรื่องของ เอ่อความมีวินัยกับตัวเองนะครับ คือถ้าเรารอให้เราว่างจริงๆนะครับเราค่อยมาทำวิจัยเนี่ยบางครั้งมันอาจจะช้าเกินไปนะครับสิ่งที่เราควรทำเนี่ยคือเราควรทำเรื่อยๆนะครับมีวินัยกับตัวเองนะครับทำวันละนิดทำวันละหน่อยนะครับค่อยๆเก็บค่อยๆทำไปนะครับถ้าทำได้แบบนี้เราจะสามารถเดินได้นานกว่าเดินแบบยาวๆนะครับนะค่อยๆทำไปนะครับ ประการที่สามนะครับเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับก็คือเรื่องของการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับเนาะคือการที่เราเรียนจบป.เอกมานะครับเราได้ทักษะในการทำวิจัยมาระดับหนึ่งนะครับแต่พอเรียนจบมาแล้วเนี่ยนะครับเราเองก็คงต้อง พยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับผมเองเนี่ยนะครับ พยายามจะอ่าน paper นะครับงานวิจัยเกือบทุกวันนะถ้าเป็นไปได้นะครับพยายามหาความรู้ ใส่ตัวเสมอนะครับเรื่องของระเบียบวิธีวิจัยนะครับเรื่องของการวิเคราะห์ทางสถิติเองเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเสมอเพราะฉะนั้นการที่เรา keep yourself นะฮะ updated ตลอดนะครับกับเรื่องของงานวิจัยเนี่ย มันจะช่วยทำให้เราอยู่ใน อยู่ในลูปของการวิจัยนะครับแล้วก็ไม่หลุดไปไหนนะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างวินัยนะครับในการทำวิจัยให้กับตัวเองด้วยนะครับ ประการที่สี่นะครับที่ผมอยากแนะนำนะครับสำหรับน้องใหม่ก็คือว่า อยากให้พยายามหา mentor ดีๆนะครับในการทำวิจัยนะฮะในตอนเริ่มการทำวิจัยในบางครั้งมันอาจจะมีความยากอยู่นะครับจะไปหาแหล่งทุนที่ไหนดีนะครับจะเริ่มทำอย่างไร นะจะตีพิมพ์ที่ไหนแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีคู่คิดเป็น partner นะครับที่เขาสามารถให้คำแนะนำเราได้เนี่ยผมว่านี่จะเป็นแนวทางที่ดีมากนะครับในเรื่องการทำวิจัยนะครับประการที่ห้านะครับเนาะการทำวิจัยที่ดีนะครับเราควรต้องเริ่มต้นจากการทำหัวข้อวิจัยนะครับที่เป็นปัญหาการวิจัยจริงๆนะครับมันอาจจะเป็นปัญหาการวิจัยในองค์กรนะครับหรือปัญหาการวิจัยในชุมชนในสังคมก็แล้วแต่นะครับแต่การที่เราหยิบยกปัญหาขึ้นมาทำวิจัยเนี่ย มันจะทำให้งานของเรานั้นมี Impact มากขึ้นนะครับเนาะเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญในการทำวิจัยนะครับคือการทำในหัวข้อที่มันเกิดประโยชน์นะเราอาจจะ offer แนวทางการแก้ปัญหาให้กับหน่วยงานนะครับหรือเราอาจจะไปสร้างความเปลี่ยนแปลงบางอย่างให้เกิดขึ้นนะครับกับหน่วยงานที่ที่เราเข้าไปทำวิจัยนะครับมันมีคำหนึ่งเนาะนะครับคำว่า work life balance นะครับผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าคำนี้มันสามารถใช้ได้จริงไหมนะครับผมเองก็ไม่สามารถแบ่งเวลา work ห้าสิบนะครับแล้วก็ life อีกห้าสิบได้นะครับแต่หลายครั้งเอง work มันก็ มันก็เกินเวลามามาที่ในชีวิตส่วนตัวนะครับ แต่ผมว่า key คืออันนี้ครับผมว่า key สำคัญคือเรื่องการมีความสนุกในการทำวิจัยนะครับ ถ้าเรารู้สึกสนุกไปกับมันเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นภาระ เราจะไม่เกิดความเครียดนะครับในการทำวิจัยนะครับ ตัวผมเองเนี่ยนะครับผมให้เวลาในการสอนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งกับนักศึกษาระดับป.ตรีนะครับป.โท แล้วก็ป.เอกนะครับอีกสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้ความสำคัญกับเรื่องการทำวิจัยนะครับแล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นเรื่องของการบริการวิชาการนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับงานมหาวิทยาลัยวิธีในการแบ่งงานนะครับของผมนะฮะ หลักๆเลยผมจะพยายาม ใช้เวลาช่วงช่วงปิดเทอมใหญ่นะครับช่วงซัมเมอร์เนี่ยนะครับในการคิดโครงการวิจัยนะครับในการเขียน paper นะครับส่วนช่วงระหว่างเทอมเนี่ยบางทีมันก็ยากเหมือนกันนะครับในการมานั่งทำวิจัยนะแต่ว่าก็คงต้องพยายามหาเวลานะครับเนาะอาจจะสอนสักสามวันนะอีกสองวันที่เหลือนะครับก็พยายามหาเวลาไปไปทำวิจัยนะครับแต่ถ้าเราอยากจะเดินได้ยาวๆเนี่ยผมคิดว่าเราต้อง เราคงต้องพยายามรักษาใจตัวเองเหมือนกันนะครับหาเวลาว่างเพื่อเพื่อดูแลจิตใจตัวเองด้วยนะครับหาเวลาว่างไปเจอกับเพื่อนๆนะครับไปพักผ่อนนะฮะหาเวลารีแลกซ์ให้ให้กับตัวเองและครอบครัวผมเองก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ในปีนี้ทางมหาวิทยาลัยนะครับได้ พิจารณาให้ผมได้เป็นอาจารย์ดีเด่นอาจารย์ตัวอย่างดีเด่นนะครับทางด้านการวิจัยและนวัตกรรมนะครับสำหรับทางด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับถือว่านี่เป็นเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตนะครับของอาจารย์ท่านหนึ่งที่ทำงานที่มอนะครับ ผมเองดีใจมากตั้งแต่ที่ได้กลับมาใช้ทุนนะครับที่มอเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับมอให้อะไรผมเยอะมากนะครับแล้วก็ปีนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ผมจะมีโอกาสได้เข้ารับพิธีมอบรางวัลนะครับในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะครับรวมกับนักศึกษาของผมนะที่เข้ารับปริญญาในปีนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางมหาวิทยาลัยเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะครับ